สรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์เงินหมื่นเฟส 3 โฆษกรัฐบาลยืนยันชัดเจน 10 มีนาคมนี้นายกเตรียมประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี 2568 ครั้งที่ 1 สรุปชัดถึงกรอบระยะเวลาเริ่มโครงการ สินเชื่อจากทางธนาคารออมสินปล่อยกู้ 100,000 บาทต่อครัวเรือนผ่อน 60 งวด ข่าวจริงหรือไม่ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกค่ะคุณผู้ชมสำหรับการเริ่มดำเนินโครงการเฟสที่ 3 แจกเงิน 10,000 บาทบุคคลทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีถึง 59 ปี ที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเสร็จเรียบร้อย ขณะนี้อยู่ขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติในส่วนของขั้นตอนที่ 3 เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีคุณจิรายุห่วงทรัพย์ออกมายืนยันชัดเจน 10 มีนาคมนี้ค่ะ นายกเตรียมประชุมสรุปถึงมาตรการกรอบระยะเวลาเริ่มโครงการ
วันจันทร์นี้ครับนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการในโครงการเงินหมื่นผ่านดิจิตอลวอลเล็ตครั้งที่ 1 ประจำปีนี้ครับเวลา 10 นาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาล
ข่าวเด่นน่าสนใจประจำสัปดาห์วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 6 มีนาคม 2568 เงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 โอนตามลำดับเลขท้ายบัตรประชาชน ข่าวปลอม ไม่มีโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 และไม่มีการโอนเงินตามเลขท้ายบัตรประชาชน ขอประชาชนอย่าหลงเชื่อ ออมสินปล่อยสินเชื่อครอบครัวละ 100,000 บาท ผ่อน 60 เดือน ข่าวปลอม ธนาคารออมสินยืนยันว่าไม่มีสินเชื่อดังกล่าว บัญชีที่เผยแพร่ข้อมูลนี้เป็นของมิจฉาชีพ ห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาด ผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 จ่ายเงินสมทบผ่านแอปเป่าตังได้แล้ว ข่าวจริง ผู้ประกันตนสามารถชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมผ่านแอปเป่าตังได้ตั้งแต่วันนี้ เพิ่มความสะดวกให้ผู้ใช้งาน ธนาคารโลกเตือน ศักยภาพเศรษฐกิจไทยส่อถดถอย คาดโตต่ำ 2.7% ติดต่อกัน 5 ปี ข่าวบิดเบือน ธนาคารโลกระบุว่าเศรษฐกิจไทยโตเฉลี่ย 2.7% ต่อปี ในช่วงปี 2565 ถึง 2573 แต่ไม่ได้กล่าวว่าเศรษฐกิจไทยเข้าสู่ภาวะถดถอย สนามบินแม่สอด เปิดทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีน ตั้งสำนักงานกลางไทย ข่าวปลอม พื้นที่เช่าในสนามบินแม่สอด เป็นร้านค้าขายสินค้าอุปโภคบริโภค ดำเนินกิจการถูกต้องไม่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เชื่อข่าวจริง แชร์ข่าวที่ตรวจสอบได้ บอกต่อข่าวจาก AFNC ที่เดียวจบ